Character Meta EP ที่ 16 ก็สักทีคิวของ Valentine แล้วก็ขอโทษครับที่หายไปสักพักพอดีอู้ patch ใหม่ด้วย แล้วก็อู้ด้วย เลยไม่ได้ไปทำคลิปแต่ตอนนี้กลับมาแล้ว โดยในคลิปนี้ครับจะมีอยู่ 10 ตัวละคร แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นตัวเพชรค่อนข้างเยอะ เพราะว่า Valentine ตัวเพชรแม่งเยอะมาก โอเค ในคลิปนี้ก็จะมีตัวของ Surgeon Threat Chick Wetwork Seraph Soldier Final Fang Assassin's Creed Silent Kill Graveyard Shift Near Death แล้วก็จะเป็นตัวของ Killjoy โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกกันก่อนเลยดีกว่า นั่นก็คือตัวของ Near Death เป็นตัวละครที่ช้ามาก พูดตรงๆเลย เป็นช้าทุกอย่างเลยมันเป็นตัวละครที่ถูกออกแบบมาให้ลง Rift แต่ว่าใน Rift มันก็ช้า การโอน debuff ทุกๆ 5 วิคือเหมือนจะเร็วนะ แต่ว่าพอไปเจอในสถานการณ์จริงๆ แบบอีกฝ่าย debuff เยอะๆ หรือบางวีที่มันเน้น debuff เนี่ย มันโอนไม่ทัน แล้วก็ guard break ใช้เวลาติดนานไปแรงขึ้น 50%ก็เป็นของแถม เวลากด BB ได้ Dead Eye ก็ถือว่าน่าจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้วสำหรับตัวของ Near Death แล้วก็ damage พื้นฐานมันไม่ได้สูงด้วยเพราะว่าพื้นฐาน Valentine damage stat มันไม่ได้สูงเลยขนาดนั้น ทำให้โดยรวมตัวมันคือไม่สุดสักทาง เป็นตัวละครสาย debuff ที่ไม่สุดทำ damage ก็ไม่สุด โอน debuff จัดการ debuff ก็ไม่สุดก็ตัวอื่นทำหน้าที่ได้ดีกว่า แต่ถามว่าใน meta ยังพอเล่นได้ไหม ยังพอเล่นได้อยู่แต่ว่าแพงไป เอาไปลง No Mercy โดนปัญหาก็คือ debuff ลดลงครึ่งหนึ่งทำให้ติด guard break ไม่ครบ 3 เอาไปลง Prize Fight ก็พอได้ แต่ว่าตัวอื่นก็น่าจะดีกว่า ส่วนใครที่ชอบหรือว่าปั้นมาแล้ว ถามว่ามันมีโอกาสได้ใช้ไหมก็ยังมีโอกาสได้ใช้งานอยู่ ก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณว่าจะไปใช้สถานการณ์ไหน โอเค ตัวถัดมาคือตัวของ Threat Chick เป็น Valentine ที่แรงที่สุดนะตอนนี้แล้วล้มช้างได้ง่ายมาก มีทั้ง Bleed Armor Break Death Mark บวกกับที่ว่าตัวมันจำเป็นต้องเล่นสาย cri เท่านั้นทำให้ตัวมันเป็นตัวละครที่ถึงแม้ว่า damage พื้นฐานจะไม่เยอะมาก แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับ Threat Chick ก็เอ้ย อีกฝ่ายหนาไม่เป็นไร เอา bleed แปะศัตรูเอ้ย ไปลง No Mercy เปลี่ยน bleed เป็น regen ไม่เป็นไร มี Armor Break มี Death Mark กูขอ 2 เข็มก็พอ แทง 2 ทีศัตรูก็ตายแล้ว ตัวละครที่มันแพ้ทางก็จะเป็นตัวละครที่มีลบ debuff ตัวละครที่มี immu ตัวละครสะท้อน แล้วก็พวกตัวละครสายป้องกันที่แก้ทางพวกตัว high hit อย่างพวก Curl Scout หรือว่าพวกไอ Corrosive Agent เนี่ยตัวของ Threat Chick จะไม่ชอบ แต่ว่าที่เหลือโดยรวมแม่งฆ่าได้หมด ก็ใครกำลังมองหาตัวละครสายตีธาตุมืดโหดเนี่ยตัวของ Threat Chick ผมแนะนำมาก แรงมากๆทั้ง damage ทางอ้อมแล้วก็ damage ตรงๆ แล้วก็เป็นตัวละครสายตีที่ตายค่อนข้างยากเพราะว่าเป็น Valentine นี่แหละ มี passive ตีดูดเลือด มี Marquee ICU เวลาติด debuff ได้ Heavy Regen แล้วถ้าเกิดว่าปลด Prestige อีกตัวมันก็ยังมีฟื้นฟูเลือดตลอดเวลาก็ครับผมแม่งเป็นสายตีที่ตายยากมากๆ ถ้าเกิดว่าไม่เล่นพลาดนะ โอเค ตัวถัดมาคือตัวของ Wetwork เป็น Valentine ที่แรงมากแรงพอกับเทชิกเลย แต่ว่าไอไลน์นั้นมันจะแรงด้วย damage ทางอ้อมด้วยเพราะมี bleed แต่ว่าตัวนี้มันจะแรงแบบ damage pure ๆเลย มี Enrage มี Death Mark มี Armor Break ถ้าเกิดว่าติด cri ขึ้นมาโอ้โหแม่ง เผลอๆอาจจะแรงกว่าเทรชิกด้วย แต่ว่าเงื่อนไขมันค่อนข้างเยอะแล้วก็เล่นค่อนข้างยาก ที่ว่ายากเนี่ยคือตัวมันถ้าเกิดว่าหาจังหวะดีๆเนี่ยตัวมันสามารถทำ Enrage 2 stack ได้ภายในการโดดแค่ครั้งเดียว เล่นเล่นปกติเนี่ยได้ Enrage แค่ stack เดียวเพราะงั้นเป็นตัวละครที่ค่อนข้างวัดฝีมือ แล้วก็เป็นตัวละครที่เอาตัวรอดได้ค่อนข้างง่ายเพราะว่ามีตัวของ Evasion แล้วก็ใช่ครับผมเป็นพื้นฐาน Valentine อีกมีฮิวอีกก็ถ้าเกิดว่าไม่เล่นพลาดไม่โดน curse เนี่ยโอ้โหแม่งตายยากมากใน No Mercy ใน Prize Fight เนี่ยตัวของ Wetwork ทำหน้าที่ได้ดีมาก ส่วนใน Rift ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แล้วก็มันเป็นตัวละครธาตุน้ำสายตีเพียงแค่ตัวเดียวในเกมที่เก่งที่สุดนะตอนนี้ ก็ใครที่กำลังมองหาตัวละครธาตุน้ำสายตี หรือว่าหาหมอแรงๆสักตัวเนี่ย ตัวของ Wetwork นี่สมควรมากครับผมควรปั้นมากๆ โอเค ตัวถัดไปก็คือตัวของ Seraph Soldier คอนเซปต์เดียวกันกับตัวของ Surgeon General ก็คือมันเป็นตัวละคร support ที่ใช้เป็นตัวละคร damage สำรอง ในกรณีที่ตัว damage หลักเราตายตัวของ Seraph Soldier ยังทำหน้าที่รองได้ค่อนข้างดี damage ก็ไม่แย่ damage ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ตัวมันมีดูดเลือดด้วยโดยที่ไม่ต้องพึ่งตัวของ passive แล้วก็ตัวของ Marquis แล้วก็ในด้านของ support มันเป็น support ที่ค่อนข้างดีเลย มีเพิ่ม damage ได้เพื่อน มีกันตาย มีดูดเลือด จริง ๆ มันเป็นตัวละครที่ sup ได้ทุกธาตุแต่ว่าทำไมเขานิยมธาตุไฟมากกว่า เพราะว่าตัวละครธาตุไฟมันจะได้อานิสงส์ที่ว่าได้รับเพิ่มสะสม damage เนี่ย 0.5% ทุกๆวิ ก็ทำให้ตัวละครธาตุไฟจะแรงกว่าปกติเมื่อเทียบกับธาตุอื่น ก็ใครที่กำลังมองหา support ที่เป็นตัวละครตีได้ด้วยตัวของ Seraph Soldier ก็เป็นหนึ่งตัวเลือกที่ดีมาก และถ้าเกิดว่าใครมีตัวละครธาตุไฟตัวอื่นที่มันแรงกว่า Seraph Soldier หรือว่าดีกว่า Seraph Soldier เนี่ย ตัว Seraph Soldier ไม่จำเป็นต้องปั้นสุดก็ได้ ปั้นเอาแค่ตัวของ SA แล้วก็ปล่อยไว้อย่างนั้น แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากปั้นในสุดก็ได้ เพราะว่าถ้าปั้นสุดข้อดีคือมันมีตัวของ Marquis ให้ด้วย โอเค ตัวถัดมาคือตัวของ Assassin's Creed เป็น Valentine ที่อึดที่สุดในเกมแล้ว เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่เด้งเลือดโหดมาก แล้วก็เลือดพื้นฐานค่อนข้างเยอะคือ 78,000 แล้วก็มันเป็นตัวละครที่คุมเลือดอีกฝ่ายได้ดีมาก เพราะว่าเวลาอีกฝ่ายกดใช้ BB เนี่ยจะทำการลดเลือดอีกฝ่าย 25%ของเลือดที่เหลืออยู่ แล้วก็ติด Heavy Bleed อีก และถ้าเกิดว่าตัวของ Assassin's Creed อยู่ใกล้ตัวละครที่ติด Bleed ก็มี heal 5%ต่อวิซึ่งเป็นอะไรที่เยอะมาก บวกกับตัวของ Marquis ICU เนี่ยก็5บวก2ก็ 7%ต่อวิ แล้วถ้าเกิดว่าบวกตัวของ Prestige อีกก็โอ้โหแม่ง แต่ว่าในสถานการณ์ปัจจุบันตัวของ Assassin's Creed ถือว่าค่อนข้าง drop เพราะว่าเดี๋ยวนี้พูดตามตรงว่าเดี๋ยวนี้สายโจมตีแม่งเวอร์มาก สายโจมตี Immunity เยอะขึ้น มี Invert เยอะขึ้น แล้วก็ตัวละครที่รับมือ bleed ก็มีเยอะขึ้นด้วย ทำให้ Assassin's Creed ปัจจุบันมันค่อนข้าง drop โดน Bloodbath คุมกำเนิด โดน Valentine ด้วยกันคุมกำเนิด โดนตัวละครสาย invert อย่าง Blitz and Glamour โดนตัวของไซคิดคุมกำเนิดอีก เพราะงั้นเล่นค่อนข้างยาก แต่ถ้าถามว่ายังคุ้มค่ากับการปั้นป้องกันอยู่ไหม ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่าอยู่เพราะว่าเป็นตัวละครที่ดักมือใหม่ได้ดีมาก แล้วก็ดักคนที่มีตัวละครน้อยได้ดีมากเช่นกัน โอเค ตัวถัดมาคือตัวของ Final Fang เป็นตัวละครสาย debuff สายคุม buff ที่โหดมากๆ มีก๊อป buff มี curse มีสุ่ม debuff แล้วก็ไอ้ debuff ที่สุ่มมาก็ค่อนข้างนาน เป็นตัวละครที่ควรค่าแก่การปั้นมากๆ เป็นตัวละครที่ลงได้ทุกโหมด Prize Fight ก็ลงไหว No Mercy ก็ลงไหว แล้วก็ใน Rift นี่โหใน Rift ไม่ต้องพูดถึงแม่งเก่งมากๆ node 11 node 22 node 33 แม่งรับจบหมด ข้อเสียของมันก็คือถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายมีตัวของลบ debuff หรือว่า immunity เนี่ยตัวของ Final Fang เล่นค่อนข้างยาก และถ้าเกิดว่าใครปั้นไม่สุดจัด moveset ไม่ดีเนี่ยตัวของ debuff ที่ติดก็โอกาสติดก็ค่อนข้างน้อยเพราะงั้นเป็นตัวละครที่เก่งแต่ก็แพงมากๆเช่นกัน แต่ว่าโดยรวมใครที่กำลังมองหาตัวละครสารพัดประโยชน์ลงในทุกโหมดเนี่ยตัวของ Final Fang นี่คุ้มค่าแก่การปั้นมากๆครับผม แม่งโกงชิบหาย โอเค ตัวถัดมาคือตัวของ Surgeon General เป็นตัวละคร support ที่ทุกคนควรมีจริงๆ มี Immunity มี Heavy Regen มีตัวของ Final Stand แถมเป็นตัวละครตีสำรองได้ด้วย ถึงแม้ว่ามันจะใช้ระยะเวลานานหน่อย 30 วิ แต่ก็พูดตรงๆว่ามันคุ้มค่านะ 30 วิที่รอกับ Immunity กับ Heavy Regen 15 วินะถือว่าคุ้มค่า ตัวละครตัวไหนมีปัญหาเรื่องเอาตัวรอดแบบไม่มี heal เนี่ย Surgeon แม่งรับจบ เอ้ย ด่านนั้นมี debuff เยอะไม่เป็นไร Surgeon ช่วยได้ ก็ใครที่มีควรปั้นเป็นอย่างยิ่งครับ ถ้าเกิดว่าปั้นจนเต็มได้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมาก แต่ถามว่าน่าขึ้นเพชรตัวแรกไหมก็ไม่น่าขึ้นเพชรคือมันเก่งแต่ไม่น่าขึ้นเพชรตัวแรกเพราะอะไร มันเป็นตัวละคร support เราไม่ค่อยได้ใช้มันลงสนามอยู่แล้วเพราะงั้นเอาไว้แค่ทองก็พอเอาตัวอื่นเอาพวกตัวละครสายตีจ๋าๆขึ้นเพชรไป ตัวของ Surgeon นี่คือรอก่อน ถ้าเกิดว่าตัวหลักเราขึ้นแล้วก็เอามันขึ้นทีหลังก็ได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเท่าที่ผมจำไม่ผิดเหมือนว่าจะมีแพ็กเกจขายด้วยในราคา 60 หรือ 70 บาทได้แหละถ้าเกิดว่าใครเติมได้ก็เติมเลย จะได้ไม่ต้องมานั่งสุ่มในอนาคต โอเค ตัวถัดมาคือตัวของ Silent Q เป็นตัวละครที่โดดเด่นมากใน Rift เพราะว่ามีความสามารถในการควบคุม buff แล้วก็ควบคุม debuff ด้วย ลบ debuff บนตัวเองแล้วก็ลบ buff ทั้งหมดบนตัวศัตรู ข้อเสียคือมันเป็นตัวละครที่ damage น้อยมาก ใน Prize Fight ก็เล่นได้แค่ชั้นต้นๆ ใน Parallel No Mercy ก็ลงไม่ไหวก็ใน Rift ก็จะเป็นโหมดที่เก่งที่สุดสำหรับ Silent Q แล้วก็จะนิยมเล่นใน node 11 กับ node 22 มากกว่า เพราะว่า node 33 damage ก็พอแต่ว่ามีตัวอื่นที่ดีกว่า node 1 node 2 มัน boost เลือดไม่เยอะไง ตัวของ Silent Q เลยยังพอมี damage ปิดอยู่ ก็ใครที่กำลังมองหาตัวละครลง Rift เก่งๆเนี่ยตัวของ Silent Q ก็ถือว่าคุ้มค่า อีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นตัวฟรีด้วยสามารถหาได้จาก Prize Fight ของ Valentine แล้วก็ใครที่ปั้นตัวนี้มาก็ควรอัพ stat accuracy เยอะนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่า accuracy เยอะเนี่ยโอกาสติดลบ buff ลบ debuff ก็จะเพิ่มขึ้นด้วย โอเค ตัวถัดไปก็คือตัวของคิวจอยเป็นอีกหนึ่งตัวละครสาย support save เพื่อนที่ค่อนข้างดีเลย มีกันตาย มีชุบเพื่อน แล้วก็มี heal ให้ถ้าเกิดว่าธาตุเราชนะอีกฝ่าย ใครที่เป็นคนชอบลง prize fight เนี่ย ตัวของคิวจอยควรมีมากเผื่อแบบเผื่อเราเล่นพลาดไง เออ ก็ยังมีคิวจอยเป็นก๊อกสองนอกจากว่ามันจะ save เพื่อนได้ดีแล้วข้อดีของมันอีกอย่างคือมันเป็นตัวเงิน มันเป็น support ตัวเงิน ซึ่งทำให้ราคามันถูก เพราะงั้นสามารถอัพมาคีเวล11 ได้โดยใช้งบที่ไม่เยอะมาก แล้วก็ตัวมันเนี่ยไม่ต้องขึ้นเพชรก็ได้ขึ้นไว้แค่ทองอ่ะเพื่อเอาทรัพยากรที่เหลือไปลงให้กับตัวละครธาตุแสงตัวอื่นที่เป็นสายตีแล้วก็เก่งกว่าคิวจอยก็แนะนำให้ปั้นนะผมไม่ว่าจะมือใหม่มือเก่าเนี่ยคิวจอยที่ควรมีมากๆ โอเค ตัวถัดมาคือตัวของ Graveyard Shift เป็นอีกหนึ่งตัวละคร support ที่ควรปั้นเป็นอย่างมาก มี heal ให้เวลาฆ่าศัตรูได้ ถ้าเกิดว่าเราเล่นพลาดก็ยังมี Final Stand เราจะได้ไม่ตาย แล้วก็ตัวมันเล่นเป็นสายตีด้วย แต่ว่าจะเป็นสายตีใน Rift เพราะว่าเวลามันมี regen อ่ะการโจมตีจะมีโอกาสแปะ curse แปะ heal box ศัตรูแต่ว่าจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่า damage พื้นฐานมันน้อย 6,400 แล้วก็ตัวมันเนื่องจากว่าเป็นตัวเงินราคามันถูกเพราะงั้นมาคีเวล11 ก็ควรอัพเป็นอย่างมาก ก็ใครที่กำลังมองหา support ที่เก่งตั้งแต่ต้นเกมยัน late game เนี่ยตัวของ Graveyard Shift นี่คุ้มค่ากับเงินที่ปั้นมากๆ ตัวไหนไม่มี heal ตัวไหนเข้าถึง heal ยากเนี่ยตัวของ Graveyard Shift ถือว่ารับจบในเรื่องนี้มากๆ ตัวมันเป็น Surgeon General ในราคาที่ถูกสุดๆ โอเค ก็จบไปแล้วกับตัวละครน่าปั้นแล้วก็ตัวละคร meta สำหรับ Valentine ต่อไปก็คือ Valentine ที่ผมไม่แนะนำให้ปั้นแล้วก็จะมีอยู่ 2 ตัวนั่นก็คือตัวของ Last Hope แล้วก็ตัวของ Pyrotechnic Last Hope ณ ปัจจุบันนี้มันเป็นตัวละครที่เอาตามตรงว่าต่อให้อัด stat ดีแค่ไหน มันเป็นได้แค่ตัวกระสอบทรายอ่ะเออถามว่ามันอึดไหมก็อึดในระดับหนึ่งแต่ถามว่าฆ่ายากไหมก็ไม่ขนาดนั้น อีกอย่างนึงก็คือในปัจจุบันตัวละครที่มี precision มันก็เริ่มเยอะ เพราะงั้น Last Hope มันจะไม่ได้ชุบ มันจะตายก่อน ส่วน Pyrotechnic มันหายากด้วยหาได้จากเฉพาะกล่องธาตุไฟ แล้วก็เงื่อนไขมันค่อนข้างเยอะ โอกาสติดก็น้อยแถมยังมีเงื่อนไขของ Blockbuster แล้วก็ Special Move อีก เพราะงั้น 2 ตัวนี้ไม่น่าเล่นแล้วในปัจจุบัน เอาเงินเอาทรัพยากรไปลงทุนกับตัวละครตัวอื่นน่าจะคุ้มกว่า 2 ตัวนี้ โอ้ยในที่สุดจบแล้วสำหรับซีรีส์ character meta ก็ผ่านมานานมากยาวมากๆ ไม่คิดว่ามันจะยืดมายาวขนาดนี้ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมา แล้วก็คลิปต่อไปก็เดี๋ยวทำ Terminator ก่อนแล้วก็ค่อยไปพูดถึงกัสตาเนาะเพราะว่าแบบผมมีความรู้สึกไงกับกัสตาหลังจากมันเข้ามาก็โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย